เกิดกับตายนายกับขา ก่อกันมา จะลูก หนึ่ง โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อมึงมาตายนั้นบ่พอแม่นอะไรก็บ่เห็นนะ พ่อพ่อ เอ้ยเพิ่นยังว่าสิเป็นนายและเป็นเจ้า เหลือเป็นสงฆ์ ผู้ทรงขา พ่อเสีย แม่พ่อเหนื่อยเป็นชาวไรหรือชาวนายกำมาก่อนโปตำต่อยก็หามุมดอกเมียง แม่ปทุมมาเอ้ยเพิ่นว่าตายตายนี่ตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่นเล่นเป็นพวกดังละครหนังบ่ได้น้อง แนวหมู่นั้นสายหยังก็แสดงแต่งมาได้เป็นเรื่อง บาดคุณแม่พรพอสี ตายจน ตายจนเสียง เหลืออยู่ เพียง แต่สากเท่าน้อพ่อน้อ แม่ แม่ตายจากลูกตายจากเต้าจากของเขาที่แต่งมา แม่ปฐมมาเอ้ยแม่มาตายไปนั้นโลดบอกเคยตั้งแต่ตอนไม่ไปคา ยังมี สิกลับ มา ยังมีสิกลับเต้าดอกแม่เอ้ย โอ้ยพวกลูกชายลูกสาวเพิ่นไปหาเที่ยวข้างก็ยังได้ดอกไว้มา พอสีเอ้ยคันว่าพอไปไหน ยังสิได้กลับมา แม่พอเอาไปนะก็ยังได้กลับบ้าน เกินมาทรมานให้ แนว บ่าแม่เฮาตาย แนวว่าพอเฮามาตายบ่มี สิปืนตื่น นิ่ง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 ไปเดี๋ยวน้อบ่มี ว่าสิปืนขึ้นมาได้ดอกกันอังเง พอเสีย แม่พ่อเหนื่อยโลกของแม่ โลกของพ่อมาคิดเห็นตั้งแต่ครั้ง นางแต่ข้าวก่อนบ่ทันตายเด้อน้อง เคยอาศัยไฟเพียงเพื่อนกันก็ยังสวย ตั้งแต่ข้าวว่าขันมวยการงานเจ้ากะบอกการก่อน้อแม่พรน้อง พ่อเสีย ลูกของเจ้าหลานของเจ้ามากินนอเดนอก็กินข้าวดอกความพางก็กินปลาดอกความถวยก็กินกล้วยดอกความบี ว่าโอ้นอ นอแม่นอ นอพ่อน้องลูกสาว ลูกสายพ่อ มาคิดเห็นตั้งแต่กี่ แต่ตอนลูกยังเป็นเด็กแม่พรเอ้ย พ่อสีเอ้ย แม่ปฐมมาเอ้ยลูกเจ้าย่อยังเล็กกันเกิดมาดูปาง ลูกเจ้ากินบ่เป็น อีแม่พรก็ยังพรนะลูกเจ้านอน บ่หลับอีพ่อสีก็ยัง กอม แม่ทมมาเอ้ยถนอมเลี้ยงลูกหลานเจ้าออกจนใหญ่ ยามลูกเต้านั้นใหญ่แล้วมาตายจ่อยดอกจากไป นี่ยังปล่อยตั้งแต่ ลูกของเจ้า เมื่อว่าสิเป็นแม่นาลีพอล้น แล้วก็พอสุดใจ แม่ประนอมกับญาติพี่น้องทั้งลูกหลานเจ้านี่เล่าไว้ให้หำละกำอก หาความสุขบ่ มี เลย แต่เจ้าตายไปนั้น ตกกลางเกินโลกปัญญา กลางเว้นมา ลูกหลานเบิ่งตั้งแต่ลูกเดินว่าแม่พรเอ่ยพ่อสีเอ่ย โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อลูกของเจ้านั้นแม่ ลูกผู้ใหญ่ยกมาจูบข้างขวา ลูกผู้กลางยกมาจูบข้างซ้ายลูกผู้น้องยกขึ้นแล้วบ่ายแล้วบ่อยากบาง ในเม นี้ลูกหลานหลาน ญาติพี่น้องคิดฮอดหลายจังได้พากันสร้างอุทิศส่วนกุศลหา ว่าสีเอ้ยแม่พ่อเอ้ยแม่ปฐมมาเอ้ย ให้เจ้ามา ร้องรับกส่วนบุญน้ำด้วย แม่งเจ้าทรมานไหม ในอบายก็แล้วจ้าเด้อแม่เด้อพ่อเด้อ อยู่หน้าโลกเหลือปากปลายโตเจ้าดอกลวนมา ว่ามา เด้อ มาเด้อ วิญญาณพ่อสีแม่พร สวัสดิ์เอื้อเอ้ยแม่ยาปฐมมาสวัสดิ์เอื้อเอ้ย แม่นบาวิญญาณเจ้า มาทางไหนเนาะก็แล้วจาง มาบ่เห็นรูปร่างลูกหลานเจ้ากะบ่ถือหรือว่าในมือนี้เป็นมือแม่นมาใช้ แนวใดใดลูกเต้าหลานอามาคบกันแต่งมารอทา ว่ามา เด้อ พ่อสีแม่พร สวัสดิ์เอื้อแม่ปฐมมาสวัสดิ์เอื้อ
ลุกขึ้นพาดฝ่ายเพิ่นมาพี่เด้อ้
เอ ย
มาจังซี่เด้อ
มาดู
เอาลุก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 เร็วลุก
มากินข้าวกินปลาดู
จะสวนทางเด้อยังน้ำกรดเด้อ
เอิ้นใส่กันแน่เด้อ ผูกเส้นเดียว
องค์ละเซนเด้อโยมจะเข้าใจยากเด้อองค์ละเซน
เอาของเอาเลยของเอาเลย
พาดเอาเพราะต้องผูก
ว่ามาเด้อ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เด้อแม่เด้อกันจะมาหอดแล้ว
มาลุกขึ้น
แม่พรเจ้ากะยาได้ยานแม่ตุมมาเจ้ากะยาได้ยานให้เดินผ่านมาทางไหน อย่าไปมัวเมาลอกันโยตามใส่หัว อย่าไปมัวเมาเล่น น้ำตาเวน มันสิคำเด้อแม่เด้อ โอ้ยน้อพอมาฟังเทศฟังธรรมน้ำพวกโลกและเต่าน้ำลูกหลานเนี่ยเจ้าของเฮานี่อย่าอยู่นาน ว่ามาเด้อ มาเด้อ เอิ้นซอยเด็บยาย พอเสีย แม่พรสวัสดีเอ๋ย ปฐมมาสวัสดีเอ๋ยขันแม่นมาฮอดแล้วเจ้ากะยาได้ญาติในเดินผ่านมาทางไหน อย่าไปมัวเมาลอกกันโยตามใส่หัว อย่าไปมัวเมาเล่น น้ำตาเวนมันสิคำ โอ้ยเดนอมาฟังเทศฟังธรรมน้ำโปรกหลานกันโมเจ้ามาถอนอย่าโยดน จังว่าในมือนี้กันจะมาหอดน้ำให้เจ้าไต่กว่ามังกันจะมาหอดให้อย่าไปต้นปายาฆ่าเด้อแม่เด้อ ขันจะมาทางนาอย่าไปต้นโยป่าเขา อีแม่เอ้ยพ่อเอ้ยกันจะมาหอดแล้วอยากกินจี โลกสาวใหญ่ โลกสายใหญ่กะสิเลียนไปหา ท่านเจ้าอยากกินป่าลูกสาวน้อยกะสิเลียนไปแต่ง อยากกินน้อมอยากกินแกงแนวไรดีลูกและเต้าสิงหาตอนกูสู่แนวในมือนี้ดวงวิญญาณของคุณพ่อสีแม่พรคุณแม่ปทุมมาสวัสดีคือสิมาดอกถึงแล้วซึ่งเซลเซลญาติพี่น้องกระสมเสืนลูกหลานเจ้าแตกเปิ้นแน่เปิ้นสิมาแท่ดอกกีลี มาเป็นอย่าง แต่ว่าในมือนี่ กันเป็นมาถึงแล้วจังสีกะสิไหวพระพรในพระพรใช้ซ้ำสากรสิไหวให้แม่พรพ่อสีแม่ปทุมมาพ่อปนมดมอดเปลี่ยนในไปขึ้นสู่สวรรค์สาธุเด้อเด้อละแม่สาธุเด้อเด้อละพ่อยามมาเจ้าตกทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์แน่เด้อ ขันแม่เจ้าถึงสุขไก่สุขจริงยิ่งสิสมดังใจปองให้ได้ไปเมืองแม่นโอ้ย อยู่สวรรค์บนป่าเทวดามาล้อมสิเป็นแถวทันที ว่าคำถวายสะกอนบาสันกะใส่ไปเลยก็ได้แม่ แต่จิตถวายกันใหญ่เลยตี กันเทศบูชาธรรมมีบ่อกล้วยอ้อยซอยไข่ก็สารอาหารแห้งแตงบ่หรือเพิ่นบ่เคยแตง บ่เคยแตงกับบ่เป็นหยัง บัดสิเมียก็สิอุ้มบ่กล้วยจะเขี้ยดอก โอ้ยน้อมือนี่ก้อยบนน้ำโยปลาโซดอกโยสวย ไอ้อีกกันยังไงกันสวรรค์สันป่าไปเห็นหน้าพ่อภาษี ซาสิมาไพ่หน้าภาษีอันลงมาปลอดกัน บ่มี อีกกันหนึ่งให้กลับขึ้นมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นยาเป็นยายของลูกเต่าของแห้งเจ้าดังเขา นี่เด้อเจ้าอีกพ่อที่อีแม่พ่อเนื้อ นอกจากนี้พ่อทำบุญมือนี่ก็คือดังกันเดียวกันไอ้มีสันและสันโสกำมังมีดีล้นมีรถยนต์มีล้อพระลาโซดอกโนทรงบุญมือนี่ไก่ซาปง ปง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 ดังปงปงปงเพราะปันป่าดอกวงดินกันแน่เด้อย่ามาเจ้านอนความจะฟันพ่อปีพายว่าพ่อเจ้านอนไงจะฟันละพ่อปีเป่าตื่นแม่ เศร้ากระเป๋าเจ้ารวนแต่ง เนี่ย โอ้ แล้วพวกโยมแม่โยมพ่อโยมเอื้อยโยมอายโยนี่ก็คือดังเดียวกันดอกแน่เด้อให้มีสันละสันโสกำมังมีดีล้นอย่ามาทำการค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่ายขายเป็ดย่างไก่ย่างสตางค์นั่นในลังโฮมขายขนมข้าวต้มผัดมีแตงโมสิงคโปร์ขนมปังกระตัวกันเด็กก็เลยก็เสกแล้วน้องละขายซอยหน้าเลขาเสียไม่เงินในไหลเล่น เล่น เล่นเล่นข้าวทองเจ้าโพละแสน200,000โอ้ยคือบนบเอาได้ละสาธุได้ไหมละสาธุ300,000 4 เกต แน่เดิม เอาละเนาะเนาะแม่บอกไปไหลมันกะลาเวลามันกะไหลงานเดินปัดยังโยไก่ลานทั้งสามโยบ่ได้ดอกงานนาเปิ้นจนมาอาจจะมีงานนา งานหลังมา จังโทรหากันไม่ได้แม่เด้อเมื่อนี้ขอลาไก่ ลาก่อนเด้อพวกพี่น้อง ลาก็เด้อพวกพี่น้องสำรองไข่ ที่ห่างไกลแล้วละนา สาธา โอกาสหน้าพอกันไหมได้ย่องพอย่องแม่เอ้ย ให้อยู่ดีมีสุขสุขสุขคนเด้อความเจ็บจะสุดเด้ความไข่ยะสมี โอ้ นาโอ้ย นา โอ้ย นา